แปลได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ภาษากับหูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro เอ ไอ หูฟังที่มาพร้อมกับแอปพิเศษ สามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์มีหน้าจอบอกจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือ มีน้ำหนักเบาใส่ง่าย เบาเหมือนไม่ได้ใส่ Basspro เอ ไอ สามารถแปลภาษาได้แบบเรียลไทม์
早上好，今天你吃饭了吗？
สวัสดีตอนเช้าวันนี้คุณกินข้าวหรือยัง
ครับทานแล้วครับ แล้วคุณล่ะ Basspro เอ ไอ มีดีไซน์ Open Ear ช่วยให้ได้ยินเสียงข้างนอกขณะฟังเพลง มาพร้อมบลูทูธ ห้าจุดสี่ delay น้อยลง ฟังเพลงได้นานสูงถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง Basspro เอ ไอ เป็นอีกหนึ่งหูฟังรุ่นใหม่ อุปกรณ์ครบครัน การใช้งานก็ง่ายๆ เพียงนำตัวหูฟังออกมา กดเชื่อมต่อบลูทูธมือถือใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ มากไปกว่านั้น Basspro เอ ไอ ยังมาพร้อมแอปแปลภาษาถึง สอง โหมด ไม่ว่าจะเป็น Touch Mode สอง คนใส่หูฟังแปลภาษาแบบ Real Time หรือ Speaker Mode และยังสามารถกดเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียงได้เลย ไม่ต้องกดที่มือถือ รองรับการชาร์จแบบ Type C รุ่นใหม่ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หูฟังบลูทูธยี่ห้อ Basspro เอ ไอ ซื้อตอนนี้รับโปรโมชั่นสุดคุ้มเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันเก็บปลายทาง เพราะหูฟังที่ดีต้องมี Basspro